สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงสถานการณ์เนื้อคู่ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภราศีกันราศีมังกร วันที่เป็นแบบตะวันตกรายละเอียดอยู่ใต้ description box นะคะ ว่า พฤษภกันมังกรเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ วันนี้ตั้งแต่คุณมาชมคลิปนี้นะเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์นะการอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะ ชาวธาตุดินนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะ ขอดูหน่อยนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณไหมคลิปนี้เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนโสดนะคะ หรือ ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนก็สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ บางทีคนคนนั้นของคุณอาจจะมีพลังงานที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ หมอแจนจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่บางครั้งมันอาจจะตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มาดูซิว่าพลังงานเนื้อคู่ของชาวธาตุดินเนี่ยนะคุณกำลังเจอกับใครยังไงสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ พฤษภกันมังกร ขอพลังงานไพ่5ใบก่อนนะคะ King of Swords The Magician ช่วงนี้คุณกำลัง control ความสัมพันธ์นะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะ เมื่อก่อนอาจจะมีการพูดคุยนะ อาจจะอยู่ห่างไกล ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ตอนนี้มีสิ่งที่ กำลังสงสัยนะ คุณไปเจอใครบางคนที่ได้ร่วมงานนะคะ คุณอาจจะชอบ ความเก่งความชาญฉลาดของเขานะคะ เวลาคุยกันเนี่ยเป็นไปในลักษณะเดียวกันนะเช่น ชาวธาตุดินคุณอาจจะชอบคนที่พูดตรงๆ มีความมั่นคงนะ มีความปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ชอบคนที่ฉลาดนะคะ ที่สามารถ มองเห็นโอกาสนะ สร้างเงินสร้างงานสร้างความร่ำรวยนะ คุณชอบอะไรที่มันมั่นคงนะ คุณเจอคนคนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับงาน หรือทางไกลนะ มีการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน ตอนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรียนรู้หรือประคับประคอง มีสถานการณ์ที่อยู่ห่างไกล บางคนก็คือคุยบ้างไม่คุยบ้าง แต่ยังติดต่อสื่อสารกันนะคะเพื่อนๆ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีความไม่แน่ใจในความลังเลใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนว่า เขาต้องการขยับความสัมพันธ์หรือเปล่า คุณยังไม่แน่ใจนะคะ ชาวธาตุดิน หรือบางทีเขาก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าคุณต้องการขยับความสัมพันธ์ไหม ตอนนี้มันเหมือนว่านะ สถานการณ์ตอนนี้นะ มันเหมือนว่าเขาอะนะ อาจจะไปโฟกัส อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอะนะ ต้องจริงจังกับชีวิตเขาก่อนนะ คุณก็เหมือนกัน เป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้คุณกับเขาอยู่ไกลกัน บางคนยังไม่ได้ อยู่ในลักษณะที่เปิดเผยความรู้สึกนะคะ เปิดเผยว่าโอเคเขาอะ เขากับคุณเนี่ยนะจะคบกันแบบเปิดเผยมันเป็นสถานการณ์ของความลังเลใจหรือการปิดบังซ่อนเร้นนะความรู้สึกก็ได้เช่นกันนะไม่กล้าแสดงออกซึ่งความรู้สึกเหมือนว่าต่างคนต่างดูเชิงซึ่งกันและกันมากกว่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาขอดูสถานการณ์มกราและกุมภานะคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มก่อนนะ7ถ้วยนะคะ3ดาบนะ คือจริงๆอ่ะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะบางครั้งอ่ะ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะมันมีสถานการณ์ที่อยู่ไกล จริงๆบางทียังไม่สามารถนะตัดสินใจหรือเลือกนะคะ หรือเลือกความรักความสัมพันธ์ในระหว่างนี้นะทีนี้มันมี energy ขึ้นมาว่า เป็นความสับสนไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นพฤษภเองก็ได้ที่ไม่สับสนไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขานะอาจจะติดต่อสื่อสารเจอผู้คนเยอะแยะมากมายหรือตัวคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะสามารถ มีช้อยมีโอกาสมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะคุณก็เลยได้รู้สิ่งนี้ทีนี้มันเป็นลักษณะของการไม่เป็นใจที่จะได้พูดความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกัน อาจจะแบบว่าเหมือนว่าดูเชิงซึ่งกันและกันเขามองคุณไม่ออกว่าคุณนั้นจะโอเคกับเขาไหมจะชอบเขาหรือเลือกเขาไหมเขาก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนลักษณะว่าเกี่ยงว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งแสดงออกก่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ เหมือนว่ายังไม่ได้พูดความรู้สึกยังไม่ได้ชัดเจนหรือยังไม่ได้เลือกนะคะสถานการณ์ยังไม่เป็นใจ และนะลักษณะของการที่อยู่ไกลนะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็น energy ของการที่แบบว่าพยายามประคับประคองแต่นะคะแต่ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถพัฒนาด้วยความรวดเร็วได้นะคะ บางคนนะชาวธาตุดินพฤษภ กันย์มังกรนะคะตัวคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยตั้งแต่ที่คุณมาชมคลิปนี้นะคะมกรากุมภาหรือคุณจะมาชมคลิปนี้วันไหนก็ได้นะคุณกำลังรู้สึกสงสัยว่าสิ่งที่เราอะนะคะแสดงออกไปเนี่ยเขาไม่เข้าใจเลยเหรอหรือไม่รู้อะไรเลยเหรอนะคะหรือว่าเราอะดูลึกลับหรือดูยากขนาดนั้นเลยเหรอสิ่งที่เราคอยช่วยเหลือเกื้อกูลหรือสิ่งที่เราพยายามบอกหรืออะไรเขาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขายังไม่รู้เลยเหรอนะคะ การให้และได้รับเนี่ยคุณกำลังรู้สึกว่าถ้าคุณนะคะเป็นคนที่เป็นฝ่ายทุ่มเทแสดงออกความรู้สึกหรือการดูแล take care ที่มากกว่าเนี่ยคุณกำลังรู้สึกว่า มันจะไม่คุ้มนะมันจะไม่คุ้มกับ ความสัมพันธ์ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนไปลงทุนเวลาลงทุนความรู้สึกลงทุนเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะกับคนคนนี้เนี่ยนะถ้ามันรู้สึกว่าไม่คุ้มค่านะคุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่นะคุณก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เราเสียใจถ้าในอนาคตเขาไม่เลือกฉันล่ะนะผู้หญิงพฤษภนะผู้หญิงธาตุดินคุณกำลังคิดสิ่งนี้นะ ถ้าผู้ชายคุณกำลังลงทุนกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมี energy แบบนี้ระยะทางด้วยต้องไปดูแลต้องไปหา ต้องเดินทางเสียอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณนะยังไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือจริงจังเขาก็ดูยังไม่เลือกก็ดูเล่นแง่ก็เลยดูเหมือนเป็นสถานการณ์ของการนะไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้เคลียร์อะไรบางอย่างบางคนนะชาวธาตุดินคุณอะรู้สึกว่าเขาอะเปิด choice เปิด option เปิดตัวเลือกเปิดทางเลือกทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้วบางครั้งอะเหมือนเขาอะเย็นชานะหรือเล่นอีโก้เล่นแง่กับคุณนะคะไม่แสดงออกความรู้สึก นะคะว่าความสัมพันธ์ในอนาคตอ่ะคุณมองไม่เห็นนะคะมันมีความเสียใจอยู่ตรงนี้บางคนนะตัวคุณเองนะคะพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะว่าคุณก็รอดูอยู่แหละนะเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้รอดูอยู่แล้วว่าเขาจะทำงานอะไรในความสัมพันธ์ไหมแต่ไพ่บอกว่า เขาอ่ะก็ไม่แน่ใจคุณคุณก็ไม่แน่ใจเขาความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถขยับได้มันมีสิ่งเดียวนะคะที่เกิดขึ้นนะคะที่หมอเห็นจากไพ่นะคะเพื่อนๆมกราหรือกุมภาหรือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณใคร่ครวญหรือไต่ตองแล้วเหมือนที่หมอพูดไปว่าการลงทุนครั้งนี้ถ้ามันไม่ได้อะไรมาแล้วมันมองไม่เห็นอนาคตหรือเขาไม่แสดงออกความรู้สึกหรือเขามีหลายคนอื่นที่เข้ามาหาเขาหรือมีตัวเลือกที่คุณมองไปเห็นนะคะเพื่อนๆนะคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถจับต้องได้มันมี energy ที่ความเสียใจเข้ามาตังหงิดตังหงิดและความไม่เป็นไปอย่างใจหรือบางทีเราไปรับรู้ว่านะเขาอาจจะคุยกับคนอื่นมี2ตัวเลือกมี2ทางเลือกคือ1จะไปต่อหรือพอแค่นี้2เขาอาจจะมีอีกคนหนึ่งที่คุยอยู่ที่เราไปรับรู้และทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจสถานการณ์ไม่เป็นใจนะคะเพื่อนๆความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้ถึงแม้ในใจในความรู้สึกเรากำลังอ่อนไหวหรือเซนซิทีฟเนี่ย แต่ในความเป็นจริงอะถ้าเรามองไม่เกี่ยวกับว่าความรู้สึกนะความอ่อนไหวเซนซิทีฟที่เราคิดเยอะคิดมากหรือกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรากำลังคิดถึงความมั่นคงและความปลอดภัยในระยะยาวที่จะคุยคนนี้คุณไม่มีตรงนั้นอยู่นะไม่ปลอดภัยไม่แน่ใจนะมีตัวเลือกมีทางเลือกกำลังรู้สึกว่าเสียใจไม่เป็นไปอย่างใจและเราไม่สามารถควบคุม control คนนี้ได้เราไม่สามารถให้เขาเรียกว่าคนนี้ที่คุณไปเจอเขาไม่สามารถให้ความมั่นใจความมั่นคงและความปลอดภัยการช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างหรือให้คุณมั่นใจในลักษณะที่ว่าเขาจะแต่งงานกับฉันแน่ๆในอนาคตถ้าเราคบกันไปมันไม่มีสิ่งนั้นให้คุณมองเห็นคือชาวธาตุดินคุณต้องการความปลอดภัยความมั่นคงความซื่อสัตย์ความชัดเจนจริงจังจริงใจแต่คุณยังไม่ได้สิ่งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันน่ะนะถึงแม้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ ยังมีความรู้สึกที่แบบไม่เข้มแข็งพอมันมีความเศร้าเสียใจแต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ฉันจะต้องจัดการกับชีวิตฉัน ฉันจะมามัวเสียเวลาหรือเสียใจหรือทุ่มเทกับใครบางคนที่มันไม่ทำให้ฉันน่ะได้เงินไปในอนาคตหรือสร้างความร่ำรวยทำไมนะคุณพยายามจะเข้มแข็งนะเพื่อเดินออกจากสถานการณ์ตรงนี้นะคะคุณจะอดทนคุณจะเข้มแข็งและคุณก็จะมองว่านะอะไรที่จะทำให้ฉันเนี่ย มีสิ่งที่ไม่ต้องทำให้ฉันเสียใจในอนาคตอะนะคะเนี่ยคุณจะทำสิ่งนี้นะเพื่อนๆสิ่งที่มันขึ้นนะคะมันเหมือนว่าไม่ว่าคุณและเขาเนี่ยนะถ้าอยู่ห่างกันหรือมันจะเป็นอย่างนี้กี่ครั้งกี่รอบแล้วคนก็ไม่แน่ใจในคนคนนี้เลยเพราะเขาไม่ได้เลือกไม่ได้ให้ความชัดเจนเหมือนว่ากลับมาคุยแต่ไม่ได้คบไม่ได้เปิดเผยนะคะกลับมาคุยไม่ได้คบไม่ได้เปิดเผยและบางคนนะคะเราทุ่มเทความรู้สึกทุ่มเทเงินทองทุ่มเทอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะที่เราให้ไปอะแต่เราไม่ได้รับสิ่งนั้นกลับมาเลยเราเสียใจนะคุณกำลังเกิดสิ่งนี้นะคะ Magician กับ3ดาบเนี่ยคุณรู้สึกว่านะ เขาอะเป็นอย่างนี้หลายรอบแล้วบางคนนะคะดีแต่คำพูดแต่การกระทำมาไม่มีเลยนะเวลาที่เราจะไปหรืออะไรอะเขาก็พูดดีเหมือนให้ความหวังมันยื้อเราไว้แต่ก็ทำให้เราเสียใจตลอดอาจจะเปิด option ก็ได้นะเพื่อนๆเพราะมันมี7ถ้วยกับ3ดาบคือ1เขาคุยกับคนอื่นไปทั่วเพื่อเลือกเพื่อเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาหรือนะมันมีอิทธิพลที่แฝงเร้นคือเขาเลือกคนที่จะจ่ายให้เขาหรือทำอะไรเพื่อเขาอะที่มันมากที่สุดอะสมมติหมอยกตัวอย่างมันอาจจะฟังดูเลวร้ายหรืออะไรนะแต่ความเป็นจริงของทุกคนบางคนมันจะเป็นสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆที่คุณไปเจอคือเขาอะอยากได้คนที่ทุ่มเทเงินทองหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขานะถ้าผู้หญิงคนไหนที่เจอผู้ชายคนที่เป็นแบบนี้นะคุณให้ถอยออกมาดีกว่าเพราะชาวธาตุดินคุณมี energy พลังงานของความมั่นคงหรือความร่ำรวยหรือสมองหรือหัวหรือ passion ไอเดียของคุณอะสร้างให้ใครร่ำรวยได้นะคะเพื่อนๆอันนี้หมอจะบอกให้ฟังนะคะเพื่อนๆให้ดูดีๆเพราะ energy 6เหรียญเนี่ยมันบอกว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือความรู้สึกถ้าเขาเรามีให้เขาและเขามีให้เราไหมให้เราถามตัวเราเองและนะเราคบกับคนนี้เราได้อะไรนะเพื่อนๆให้ดูสิ่งนี้ให้คิดสิ่งนี้นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีไพ่หรอกว่านะความสับสนความไม่แน่ใจความลังเลใจ3ดาบรักสามเศร้าเรา2-3คนเขาเปิด option ตัวเลือกทางเลือกโดยที่เราทุ่มเทให้แล้วแต่ก็ไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังกับเรานะเก็บเราไว้ทำไมอ่ะกับเก็บเราไว้ดูนานๆหรือว่าจะเปิดโอกาสดูคนอื่นไปเรื่อยๆเหรอว่าใครจะให้เงินเขาเยอะกว่านี้หรือใครจะมีอะไรให้เขาเยอะมากกว่าคุณอย่างนั้นหรือเปล่านะให้คุณไปดูทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายนะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เพราะ energy เนี่ยเห็นไหมคะบอกแล้วเนี่ยคุณเสียใจเห็นไหมคะมันถึงมี5ถ้วยถึงแม้ว่าคุณจะเดินไปคุณจะเสียใจแต่คุณจะไม่ต้องอยู่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกต้องรอให้ใครบางคนที่จะต้องกลับมาหรือรอ confirm ว่าฉันจะเอาเธอเป็นคนจริงแต่ที่ผ่านมาทำไมถึงยังไม่ได้เห็นไหมคะ หมอบอกแล้วเนี่ยอยู่ที่คุณว่าจริงไหมสิ่งที่หมอพูดไปหรือทายไปใช่หรือเปล่านะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะไพ่3ถ้วยนะ7ไม้เท้านะคุณน่ะต้องการความสบายใจหรือมีความสุขนะไพ่ถามว่าสิ่งที่คุณพยายามไปให้ตอบตัวเองว่าพยายามนะคุณไม่ได้อยากพยายามสู้รบปรบมือกับใครหรอกหรือไม่ได้อยากไปสู้รบปรบมือกับคนของเขาที่มีตัวเลือกทางเลือกหรอกนะคะเพราะเราคิดว่าเราก็มีดีของเรา คุณกำลังเสิร์ฟความสุขให้เขาใช่ไหมกำลังพยายามอ่ะเหมือนเราพยายามจ่ายหรือทำอะไรก็ได้ให้คนนี้มีความสุข ไพ่สามถ้วยเนี่ยมันเป็น energy ของคนนี้เอาแต่ใจตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขหรือเปล่าเราต้องจ่ายเราต้องดูแล take care ใกล้ชิดเอาเงินให้หรือเอาอะไรให้หรืออะไรก็ทุกอย่างเอาอกเอาใจพูดดีเพื่อให้เขามีความสุขเราพยายามใช่หรือเปล่านะและถามกลับย้อนกลับมาว่าสิ่งนี้ตัวคุณน่ะได้รับไหมมีความสุขหรือเปล่าที่คบกับคนนี้ที่คุณพยายามเพื่อให้เขาจริงจังชัดเจนหรือ commitment เนี่ยนะมันใช่เปล่ามันใช่ไหมนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยค่ะนะคะคุณต้องการมีความรักที่มีความสุขมีความสบายใจนะเจ็ดไม้เนี่ยนะคุณจะต้องสู้รบปรบมือหรือคุณจะพยายามเนี่ยมามากพอและคุณรู้สึกว่าตอนนี้นะไพ่บอกว่าคุณสมดุลพลังงานคุณกำลังเริ่มเหนื่อยคุณกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงคุณจะไม่พยายามคุณจะเอาความสุขมาอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะนึกออกไหมอะไรที่เป็นความสบายใจอะไรที่เป็นความสุขของคุณคุณจะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชีวิตของตัวคุณเอง คุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนั่นแหละนะคะพฤษภเพราะคุณกำลังมองว่าสิ่งที่ฉันอยู่กับความสัมพันธ์นี้มันมีแต่เนี่ย High Priestess เนี่ยมันมีแต่ความไม่แน่นอนความไม่แน่ใจแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยขึ้นมาได้นะคะในการยอมรับในการคบกันแบบจริงจังชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณมองดูนะสิ่งที่คุณต้องการคือมันต้องมีอนาคตที่แบบจับต้องได้ไปในอนาคตนะเพื่อนๆสิ่งที่ไพ่บอกนะ1ดาบเนี่ยตอนนี้คุณนะคะจะไม่ใช้ความรู้สึกที่เซนซิทีฟอ่อนไหวแล้วว่า เป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งหลายรอบและเหมือนคุณอ่อนข้อเหมือนคุณเป็นคนที่พยายามประคับประคองความสัมพันธ์เองนะคะชาวธาตุดินนะตอนนี้คุณจะใช้เหตุและผลความเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นคือคุณจะตัดใครบางคนออกจากชีวิตนะคือคนนี้แหละนะเพื่อนๆไพ่บอกแล้วนะการกระทำของคุณเท่านั้นนะที่คุณจะจบความสัมพันธ์นี้ได้ judgment นะมันเป็นสิ่งที่คำประกาศ หรือคำตัดสินใจจากคุณแล้วว่า คุณน่ะได้ให้คนนี้มากพอแล้วนะความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทุ่มเทไปนะชาวธาตุดินคุณเจอคนคนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคนนี้ถูกใจเหมือนเป็นคู่ของคุณหรือเป็นอดีตชาติที่เรียกร้องหรือเรากลับมาเจอคนนี้เพื่อเราชดใช้อะไรบางอย่างแล้วให้เราคิดซะว่าถ้าเราเจ็บปวดนะคะเพื่อนๆธาตุดินนะอันนี้หมอขอแปลอย่างนี้นะคะว่าเราอะได้จ่ายหรือเราได้ชดใช้วิบากกรรมหรือเวรกรรมเนี่ยจนทำให้เราเสียใจอะมามากพอแล้วเราจะหลุดพ้นจากคนนี้ให้เราใช้เหตุผล ตอนนี้คุณอยู่ในขั้นตอนที่เยียวยาใจแล้วก็พยายามทำตัวเองให้มีความสุขคุณจะบล็อก energy พลังงานอันนี้นะคะเพื่อนๆบล็อกพลังงานอันนี้คือคุณพยายามจะบอกตัวเองว่าไม่มีคนนี้ฉันอยู่ได้เพราะว่าสิ่งนี้เวลาคุณจะใคร่ครวญหรือคิดตัดสินใจนะคะคุณจะใคร่ครวญตัดสินใจว่าสิ่งที่เราได้ชดใช้หรือชดเชยไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างหรือเราให้เขาไปเนี่ยมันถึงเวลาที่เราตื่นรู้และเราเข้าใจ นะเราเข้าใจการกระทำของตัวเราและการกระทำของคนคนนั้นคุณจะพยายาม healing หรือเยียวยาจิตใจหรือสมดุลใจของคุณเองคุณจะใช้เหตุและผลตัดคนคนนี้ออกไปถึงแม้มันจะยากถึงแม้มันจะมีการแบ่งรับแบ่งสู้หรือเหมือนเฝ้ารอหรือใจคุณก็ยังมี energy ที่ sensitive หน่วงอ่อนไหวเนี่ยคุณพยายามจะเข้มแข็งนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะ คุณไปเจอราศีอะไรหมอไม่รู้มันมีขึ้นมาที่เป็นราศีธนูหรือราศีกรกฎนะคะ บางพลังงานเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นราศีหรือราศีหรือลัคนาอะไรก็ได้สถานการณ์เนี้ยคุณเจอสิ่งเนี้ยใช่หรือเปล่าให้คุณถามตัวเองนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะบางคนเนี่ยคำว่าเนื้อคู่เวลาที่เราได้เจอใครสักคนที่มันมีแรงดึงดูดมากเพราะมันจะต้องเขาและเราอะได้ทำนะการกระทำเนี่ยของเราและเขาเนี่ยเคยทำอะไรด้วยกันในอดีตชาติถ้าคุณเชื่อเรื่องภพชาตินะเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเราทำไมความสัมพันธ์นี้เหมือนเราพยายามแต่ทำไมเราไม่ได้และเราจะต้องจ่ายหรือเสียความรู้สึกกี่รอบแต่ช่วงเดือนนี้นะมกรากุมภาเนี่ยคุณจะเข้าใจคุณจะไม่พยายามนะความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเกิดจากความคิดของตัวคุณเองว่าทำไมฉันจะต้องพยายามไปทำให้คนอื่นมีความสุขทำไมฉันจะต้องเอาเงินของฉันหรือเอาเวลาของฉันไปทุ่มเทให้กับใครเพื่อเสียเวลาหรือต้องวิ่งไปเอาอกเอาใจเขาโดยที่ฉันไม่ได้อะไรเลยเขาก็ไม่ได้เอาอกเอาใจเราเขาก็ยังไม่ได้เลือกเราเป็นตัวจริงเขาก็ยังไม่ได้เลือกฉันเป็นสามีหรือภรรยาและฉันจะไปทำสิ่งนั้นให้เขาเพื่ออะไรวะเนี่ยคุณคิดเรื่องเงิน Knight of Pentacles เห็นไหมคะ เพราะว่าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณน่ะนะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำเพื่อฝั่งนู้นอะเยอะเกินไปแล้วนะคะคุณไม่ได้มีความสุขที่แท้จริงคนนี้เข้ามาหาคุณคุณไม่ได้มีความสุขเลยคุณกำลังถามใจหรือจิตวิญญาณของคุณที่แท้จริงคุณก็เลยจะกลับมาว่าโอเคถึงแม้ว่าเราไม่มีความรักเรามีความสุขได้บางทีเมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่าฉันอยากได้ความสุขฉันไม่อยากได้ความรักนะฉันอยากเงินทองอ่ะไม่ทำให้ฉันมีความสุขได้แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนใหม่คุณคิดใหม่ว่าเอาล่ะถ้าฉันจะเกิดมาเพื่อรวยเกิดมาเพื่อมองเห็นโอกาสแล้วสร้างงานสร้างเงินถึงฉันจะไม่มีเมียถึงฉันจะไม่มีผัวแต่ฉันก็จะอยู่ได้อะเนี่ยคุณตื่นรู้สิ่งนี้แล้วนะคะเพื่อนๆคือมันเหมือนว่าคุณน่ะจะไม่ตามหาจุดที่คุณหายไปหรือจุดที่คุณไม่มีความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะเอาสิ่งที่คุณเป็นจุดเด่นของคุณเนี่ยเอามาใช้ในโลกนี้เห็นไหมคะเรามองเห็นโอกาสทำงานหาเงินและเราเป็นคนที่รวยอ่ะเราเกิดมาเพื่อรวยนะคะธาตุดินเป็นความมั่นคงมั่งคั่งแต่ถ้าความสัมพันธ์ไหนไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงในระยะยาวคุณไม่เอาคุณต้องตัดออกไปนะคะเนี่ย judgment เนี่ยนะคะเราตื่นรู้มันเหมือนเป็นคำประกาศว่า มันเหมือนเป็นคำประกาศจักรวาลนะสิ่งที่คุณคิดก็คือเฮ้ยแกใช้เวรกรรมคนนี้หมดแล้วแกให้เขาไปจนหมดแล้วอ่ะจนแกไม่ต้องให้อะไรเขาแล้วอ่ะมันเหมือนเราชดใช้หมดแล้วที่คนนี้มาตามเพื่อเรียกเอาอะไรจากเราไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเคยกระทำมาให้เราคิดซะว่าโอเคชาติที่แล้วเราเคยเอาของเขามาชาตินี้เขามาเอาเราแต่เราชดใช้หมดแล้วนะเราเสียใจพอแล้วสิ่งนี้เราจะสมดุลพลังงานตัวเองนะความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคุณก็จะใช้เหตุและผลเพื่อตัดคนนี้ออกไปแต่มันก็ดูไม่ได้ง่ายแต่มันไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆเพราะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องการมีความสุข หนึ่งไม่ให้เขาติดต่อสื่อสารหรือไม่ให้เขากลับมาทำร้ายจิตใจเราได้หนึ่งเราต้องบล็อกนะบล็อก energy บล็อกการติดต่อสื่อสารหรือบล็อกไม่เจอเขาเนี่ยนะมันถึงจะได้เนี่ยเห็นไหมคะเพราะไม่งั้นคนนี้มีสิทธิ์ถ้าคุณไม่บล็อกโซเชียลไม่บล็อกมือถือไม่บล็อกอะไรอะไรนะคะคนนี้ก็จะกลับมาเวียนวนเขาจะใช้คำพูดบางอย่างนะที่ทำให้คุณกลับไปชดใช้หนี้วิบากกรรม ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเองบางคนใช้เวรกรรมหมดแล้วนะคุณก็ตัดออกได้บางคนใช้เวรกรรมไม่หมดเขาก็พยายามจะกลับเข้ามาเพื่อยื้อคุณไว้นะเห็นไหมคะ judgment ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเองนะอิทธิพลที่แฝงเร้นเนี่ยคุณเห็นไหม6เหรียญเนี่ยแล้วก็ judgment แล้วก็5ถ้วยเนี่ยสิ่งที่เราให้ไปอ่ะเหมือนเศรษฐีให้ขอทานนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเศรษฐีหรือไม่เป็นหมอไม่รู้แต่สิ่งที่คุณทุ่มลงไปอ่ะการให้และได้รับไม่ได้เท่าเทียมการกระทำของเขาและการกระทำของเราไม่เสมอกันนะคะและเราได้มา5ถ้วยเนี่ยคืออะไรคะ คือความไม่ชัดเจนความเสียใจความไม่จริงจังความเศร้านะคะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะจริงหรือเปล่านะคนคนนี้บางคนนะคะใช้คำพูดและการกระทำของเขาทำให้เราเสียใจด้วยจริงหรือเปล่านะไม่ให้ความชัดเจนมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือบางคนนะคะลอยหน้าลอยตาจีบคนอื่นต่อหน้าเราอีกต่างหากใช่หรือเปล่าให้คุณถามตัวคุณเอง นะคะหมอไม่ได้อยากจะแปลไพ่ไปทำนองร้ายแต่เรานะเวลาที่เราติดตามคลิปช่องหมอแจนนะเราอะนะอยากให้คุณอะไม่โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือไม่อยากให้คุณเสียรู้ใครถ้าความสัมพันธ์คุณดีคุณไม่มาฟังคลิปดูดวงไพ่นู่นนี่นั่นหรอกค่ะว่าเขารู้สึกยังไงอะไรให้คุณอะเอาไปเทียบกับชีวิตของตัวคุณว่าเออจริงไหมคุณผู้ชายคุณผู้หญิง LGBTQ ที่คุณฟังคลิปเนี้ยคุณที่ชมคลิปนี้จริงหรือเปล่า นะเพื่อนๆคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยแล้วคุณน่ะจะได้เข้าใจเพราะ judgment มันบอกแล้วอ่ะจักรวาลน่ะก็เหมือนจักรวาลป่าวประกาศก็เหมือนหมอแจนมาบอกคุณอ่ะสิ่งนี้ที่เกิดกับชีวิตคุณแล้วแหละมันถึงออกเป็นไพ่มานะคะเพื่อนๆให้คุณได้เข้าใจตรงนี้เพราะ Temperance เนี่ยไพ่บอกว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วเมื่อก่อนเราเคยทำอะไรแบบนั้นเราจะไม่ทำแล้วใช่หรือเปล่าเพราะเราใช้เหตุผลเนี่ยความชัดเจนกับตัวของคุณเองเขาไม่ชัดเจนกับเราไงเราต้องชัดเจนกับตัวเราใช่หรือเปล่าว่าเราจะทำงานหาเงินสร้างความร่ำรวยไปหรือเราตัดคนนี้ออกไปและเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาใช่ไหม เนี่ยถามตัวคุณเองนะคะว่าจริงหรือเปล่านะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ